ไม่มีอะไรจะทำหรือไงเนี่ย เออ ไม่มีอะไรจะทำเหรอวันๆเหรอ มันเปิดมือไหมล่ะ มันจะไปเล่นมันทำไมมันไม่มีอะไรให้เล่นหรอก สนุกมากเหลือเกินฮะดูทำค่ะ อืม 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 อย่าก็แตกลูกเบาๆ เอออย่าเล่นแรงเบาๆ เออทำเบาๆ เออเบาๆ แน่เบาๆเล่นเบาๆนะครับอย่าเล่นแรงนะเดี๋ยวมันแตก เบาๆ อันตรายเดี๋ยวมันแตก เออทำเบาๆ ไหนทำเบาๆให้แม่ดิเบาๆแบบไหนทำก็เบาๆไว้ เออเดี๋ยวมันแตก เออเบาๆอ่ะ เบาๆก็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  เออเบาๆ เออเบาๆ เออก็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  เบาๆ เบาๆพอ ทำเบาๆก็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  ทำเบาๆก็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  ก็ ทำเบาๆก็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  ก็ ทำเบาๆก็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  พังพินาศวายวอด นั่น อืม เบาๆ เออเบาๆ เน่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  อืม เดี๋ยวมันแตก พอแล้วพอแล้วเลิกเล่นแล้ว เนี่ย